วันนี้นะคะพามาที่อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนนะคะ มีเรื่องเล่าเนาะคือว่าปกติแล้วนะคะจะเป็นคนที่ไม่ใช่สายมูเลยค่ะไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบเหนือธรรมชาติเลยนะคะ จะว่านับถืออะไรก็ไม่ค่อยค่ะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งคือองค์พระพิฆเนศเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าจอยเป็นนักดนตรีไทยตั้งแต่เด็กเนาะเพราะฉะนั้นเหมือนกับเราครอบครูเราอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนมีความผูกพันกับองค์ท่านอยู่ค่ะ แต่ว่าจอยก็ไม่ค่อยอะไรคือเป็นคนไม่ใช่สายมูแต่บอกเลยแบบมีอยู่วันหนึ่งถ่าย TikTok ค่ะไปเจอ <chuckles> คลิปคลิปหนึ่งซึ่งเขามาไหว้องค์ท่านนะคะ ก็ดูอะค่ะแล้วเขาก็แบบแล้วจอยก็แค่นึกในใจอะว่าเออเดือนเนี้ยขอ100,000ได้ไหมคะ <chuckles> อาแค่นึกในใจจริงๆนะแค่นึกค่ะแบบว่าด้วยความที่แบบ มีความเชื่อไหมนาทีนั้นก็มีความเชื่ออยู่เหมือนกันค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วค่ะก็คือทะลุไปเลยค่ะทะลุไปเลย แล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นก็ต้องมาแล้วนะคะก็เลยแบบไม่รอช้าค่ะ ได้ยินว่าวันนี้เป็นวันครูด้วยนะคะที่จะมีการไหว้ครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาวันนี้เลยนะคะก็มาฝากนะคะว่าใครอยากจะมาไหว้ก็มาเที่ยวได้นะคะแล้วก็คือสำหรับจอยอะจอยก็ไม่รู้แบบอะไรขั้นตอนอะไรมากมายนะคะก็ครั้งแรกค่ะเดี๋ยวถ้ามีครั้งต่อไปก็มาเจอกันได้นะคะเผื่อใครอยากมาด้วยกันอีกนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ